สวัสดีครับ คนนิจิวะจาก osaka นะครับผมตอนนี้น้องออมกำลังจะไป รีวิวที่ไหนครับ
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ราเมง
พี่แหมพูดติดไปเลยนะพิพิธภัณฑ์ราเมงใช่ไหมหรือพิพิธภัณฑ์มาม่านั่นแหละอาจจะพูดกันตรงๆเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะที่โน่นก็จะมีเยอะเลยนี่อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ Hankyu Line ใช่ไหมนี่เป็นรถไฟประมาณนี้รถไฟสีแบบนี้เลยที่เราจะขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปลงที่สถานี Ikeda Station แล้วเราก็เดินต่อไปนิดนึงเดี๋ยวที่นู่นเนี่ยจะมีให้ทำราเมงแล้วก็เป็นของ souvenir กลับบ้านได้ด้วยไปปะไปทำกันไหม
ไป
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแล้วครับ
อยู่ที่
สถานีอะไร
สถานีอะไร เอาใหม่
เคบะเคบะ
<laughs> นี่สถานี Ikeda Station นะนี่เราเพิ่งถึง
เอาใหม่
เฮ้ย
เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ออมบอกว่าเคดะ
อิเคดะถูกต้องไป
อิเคดะ
เราลงเลยเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องลงจากสถานีก่อนแล้วก็เดินไปราเมง Museum ใช่ไหมครับ
มานอนดีกว่า
อากาศเป็นไงบ้างครับที่นี่
เย็นมากสบายมาก
เย็นสบายเนาะเหมือนเปิดแอร์เลย
เหมือนเปิดแอร์เลยเบอร์สอง
ไปทางออก East Exit นะอุ้ยตกใจเลย <laughs> เสียงตู้เสียงตู้
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อย
เสียงตู้เสียงอะไรอ่ะไหนดูซิ
ขายน้ำ
ตู้ขายอะไร อ๋อขายน้ำไป
หิว
ไป let's go เอาบัตรให้น้องออมก่อนแต่ออกก่อน ไหนไหนนี่บัตรออมไปจัดไปครับผม
ต่อ เดี๋ยวจะหมดหรือยังอ่ะ
ไปนี่ออกนี่เลย โอ้ถึงสถานีทางออกแล้วสบายมากใกล้ด้วยอย่างนี้ แตะเลยแตะเลยนี่แตะออกได้เลย
แต่อันนี้ดีกว่า
ไปครับแล้วเราก็ต้องไปทางไหนล่ะ
เอาพ่อ
ไปทางไหนอ้อ
ไปนอน
เริ่มหลงกับสถานีละ
ไปนอนไง
ต้องไปทางไหนครับ
ตอน
นี่ Cup Noodle Museum นะนี่มีป้ายบอกเลย
ไหนอ่ะอ๋ออันนี้เหรอ
นู่นไงป้ายอยู่นู่นป้ายอยู่นู่น อ่ะตรงนี้มีอะไรบ้าง
ตรงนี้มีพวกของกินเยอะแยะเลย
โอ้โหโดริสุตะอะไรอ่ะ
ฮะ
โดริสุตะนี่เราไปทางนี้เราไปทางนี้
โอ้ยฝนปล่อยๆแล้วอ่ะ
ไปออมเราไปทางนี้กันนี่เดินเดินในร่มดีกว่า รู้สึกมีฝนปล่อยๆอุ้ยอันนี้เป็นห้างนะเนี่ยออม
ใช่ อันไหน
ห้างนี้น่าเดินอ่ะ อันนี้น่าเดินเราเดินมาใกล้จะถึงแล้วนะโอ้โหเรียกว่าออกจากสถาน
มีซากุระด้วย
อุ้ยออม สวยเลยอ่ะ
แล้วก็มีบ้านด้วย
โหบ้านสวยนะเนี่ยบ้านหรือสำนักงานไม่ใช่บ้านหรอกมั้ง
โหได้เจอซากุระ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง Cup Noodle Museum ถึงยังออม
เห็นแล้วแล้วดูอันนี้อย่างกับเกล็ดปลาพวกซากุระที่ตกมา
ถึงแล้ ว ใช่ถ้าอยู่ในเกมนี่เราเอาไป craft ทำของแล้วเนาะ
ใช่
นี่ไง Cup Noodle Museum ออม ที่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บรวบรวมทั้งหมดเลยของ
เฮ้ยเก็บ
ที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือ ที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับราเมงหรือว่ามาม่านั่นเองนะ ถ้าเป็นของบ้านเราก็เป็นมาม่าทุกรูปแบบที่เขาเคยเก็บเคยทำเลยนะ
ใช่ ใช่
รู้ป่ะอุ้ยมีป้ายด้วยดูดิ
เฮ้ย อย่างไรอ่ะ
ดูดูฝาท่อสวยป่ะฝาท่อ
อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนคนโอ้
น่ารักนี่ไงออมคนนี้เนี่ยแหละเป็นเจ้าของที่ทำ Cup Noodle เนี่ยเป็นผู้คิดค้นเลยนะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร
ของ นิชิน ไม่รู้ว่าแต่ว่า
แต่ที่เป็น
อุ้ยมีราเมงอยู่ตรงนี้ด้วย
จะเหยียบ Cup Noodle
เมื่อกี้อ้อมเห็นคนทำราเมง อยู่ในถุงอะ
โอ้นี่พิพิธภัณฑ์ใหญ่เนี่ยข้างในนี่จะเป็นยังไงไปอยากดูแล้วเข้าไปกันเลยต้องเสียตังค่าเข้าด้วยนะ
ฮะ
เอา
ทางนี้มีเชือก
Let's go let's go
นี่
มา มาเลยตื่นเต้นแล้วเร็ว
お二人だけでよろしいですか？では2名様分のチケットをお渡しします。はい、じゃあこちらまっすぐ行ってくださいね。こんにちは。Do you have a reservation?
Reservation at one
No reservation.
No reservation
No、あ、では、こっちonly。
はいはい
OK。はい。3名様分のチケットです。はい。 Vending machine でカップ 購入
Please buy cup vending machine at the workshop. Please complete payment register first. อ่ะはいありがとう
OK。はい。では、会場このままです。
はいありがとうございます
はい。お願いします。
โอ
เฮ้ย้
พิพิธภัณฑ์มาดูกันก่อนนี่ว่าตรงนี้มีอะไรบ้างอุ้ยตรงนี้โชว์อะไรบ้างไหนดูสิอุ้ยก็คือสถานที่ที่เรามาอ๋อไม่ใช่เขาทำจำลองเอาไว้ ใช่ไหม
ใช่นี่ไงรถไฟ
นี่ไง นี่ไงที่ที่เราอยู่นี่ไงนี่แหละนิชินที่เรามาเนี่ยนะครับ
เฮ้ย
Noodle Museum แสดงว่าเนี่ยเราเดินมาจากสถานีรถไฟเดินมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือเขาจำลองไว้อุ้ยเขาทำสวยอยู่นะเนี่ย
เอาแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องมีสวนสัตว์เหรอ
น่าจะมีอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่เคยเห็นน่ะ
แต่ไม่เห็นนะ
อุ้ยดูดิ มีรถไอ้นี่ด้วยดูดิ
<laughs> รถมาม่า
รถมาม่าไปดูข้างในกัน
นี่พิพิธภัณฑ์มาม่ามีมาม่าเต็มเลย
อันนี้เขาให้บัตรมานะเดี๋ยวเราต้องไปจ่ายตังค่าเข้าด้วย เข้าไปดูกัน
โอ้โห
ออมอยากดูตรงไหนก่อน
นี่ไง
ออม ออมไปดูกัน โอ้ยนี่อยากกินรสเนี้ยอยากกินอันเนี้ย
โอ้น่ากินนะ
อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
อันนี้ก็น่ากิน
โอ้ โหนี่มีหลากหลายแบบเลยนะดูดิ
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะเนี่ยออมดูดิมีตั้งแต่ที่เขาแบบผลิตแบบ เก่าๆนี่คือเขาแบบทำแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนสะสมเอาไว้เลยนะ
ใช่
นี่มีแบบทุกอันเลยอ่ะ เรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าไหม
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาถ่าย
คอจะหักแล้วเนี่ย
ออมชอบอันไหนมั่งเดี๋ยวออมลองดูซิออมชอบอันไหน
นั่น
มีอันที่ชอบไหมอันนี้เหรอมีอันอื่นอีกไหม
ใช่ ไม่มี แล้วก็มีสองเนี้ยมีสามอัน
มีอะไรน่าสนใจบ้างเอ่ย อุ้ยอันนี้ก็มีเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าสนใจ
น่าสนใจเนาะ
เฮ้ยมีขาปูด้วย
ใช่ มีอะไรที่แบบน่าสนใจอีกไหนดูซิ
ทำไมต้องมีเป็ด
อันนี้ก็เป็นแบบพวกเนี่ยมาเนี่ย noodle ครับเห็นไหม
ใช่
นิชิน Noodle ครับ
ทำไมต้องมีเป็ดอ่ะ
เป็นตาสัญลักษณ์ไงเหมือนฝาท่อไงนี่ไงไปดูตรงแม่กันดีกว่า
อ๋อ
แม่ชอบอันไหนแม่อยากกินแม่ชอบกินอันไหน
ไม่
แม่ชอบกินอันไหน
พ่ออันนี้ก็ชอบ
เคยกินแต่
นี่
ธรรมดาทั่วไปอ่ะ
นี่ไงที่เราเคยกินแบบธรรมดาใช่ไหม เว้ยอันเนี้ยน่ากินออมพ่อว่าออมต้องชอบเนี่ยดูดิ พวกเนี้ยเนี่ยโหมีหลายรสเลยอ่ะ
โอ้
อยากกินเส้นเนี้ย
แม่ชอบไหน
อยากกินเส้นเนี้ยเส้นแบบหนึบๆอ่ะใช่ป่ะมันดูหนึบๆเนี่ย
ไหน น่าจะใช่นะ ออมมีอันไหนที่ออมสนใจอีกไหม
ข้างบนหมดเลย
ฝั่งนู้นเป็นปัจจุบันป่ะนาว
โอ้โห
เอ้ยไหนไปดูหน่อย
เออใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นที่ขายอยู่ปัจจุบันออม นี่อันนี้เป็นอันที่ขายอยู่ปัจจุบัน ดูดิอย่างเยอะเลยอะ
ไม่มีเป็ดด้วย
ใช่
นี่ไง
อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย
รสชาติไม่มีขอบเขต
รสชาติไม่มีขอบเขตก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับว่า พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพัฒนารสชาติแบบนั้นประมาณนั้นแหละน่าจะประมาณนั้น
อ๋ออันนี้คือแปะไว้เฉยๆให้อ่าน
ใช่สโลแกนอะไรอะไรแบบนั้นอ่ะ
ไหนลองเปิดดูซิ
เอาลองเปิดตู้ดูซิมีอะไรบ้างอันนี้
ใช่ไหม ควรใส่ภาชนะชนิดใดนี่ไง
อ๋ออ๋อนี่คือบรรจุภัณฑ์ใช่ไหม
ใช่ว่าควรใส่แบบไหน
นี่ไงว่าแต่ละเส้นจะใส่แบบไหนอะไรยังไง
อ๋อ
อ้าวอ้าวทำไมปิดเองอ่ะใจเย็นดิน้อง
นี่อ๋ออันนี้สิ่งประดิษฐ์แรกก่อนเขาคิดก่อนว่าควรจะทำอะไรก่อนใส่อะไรก่อนแล้วก็อันนี้มาขั้นตอนที่สอง
อ่า ขั้นตอนที่สองเปิดสิ
ขั้นตอนที่สองคือใส่สี่เหลี่ยมถ้วยแบบไหนเอ้ยมัน
มีอะไรบ้าง อุ้ยนี่ไง
อุ้ยอะไร
นี่ไงเมื่อก่อนมันยัด
แสดงว่ามันยัดลงไปแบบนี้นะอ้าวอ้าวใจเย็นๆน้องใจเย็นนี่ก็ปิดเองอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง
อ๋อ
เขาเอ้ยยัดยังไงยัดไม่เข้าเขาเลยคว่ำถ้วย
เอ้า
ไปดูอันที่สามต่ออันที่สาม ไปดูอันที่สามต่อเปิดเปิดเปิดซิเปิดซิมีอะไรบ้าง
อ่ะเปิดยังไง
ยังไงอ่ะนี่อย่างนี้
อุ้ย
โอ้อันนี้ที่ใส่เป็นแบบวัตถุดิบป่ะ
นี่ไงนี่ไงมีอะไรบ้าง
นี่อันนี้กุ้งแห้งรู้อย่างเดียวกุ้งแห้งอ๋อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาอ่านดิ
ต่อชิชีเปิดตู้เปิดตู้
ตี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 อุ้ย้
อู แล้วก็ใส่บรรจุอ๋อ
อ๋อนี่ไง
ใส่เป็นแบบนี้เลยออม
ใส่ให้เห็น
ใส่ไว้ในถ้วยแล้วอะไรอย่างนี้ไง เนาะ ไปดูอันที่ห้าต่อครับ
เอา ตีตีตี
อันที่ห้าต่ออันที่ห้าต่อ
ห้านี่อันที่ห้า
ไป
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
แม็ก
คืออะไรไม่รู้
แมคคาเดเมียนัท ไม่แน่ใจอ่ะ
คุณใช้ทำอะไร ทำฝา
อ๋อเอามาทำฝาต่อ
ลองไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือผลิตขั้นตอนที่เขาจะทำฝาว่าเขาจะทำมายังไง
โอเค ไหนออมเปิดอันสุดท้าย อันที่หก
อ้าวแล้วทำไมอันนี้มันไม่ไหลอ่ะ
นี่ไง นี่อันนี้คือทำเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้วก็เป็น
มันก็จะเป็นสำเร็จรูปแล้วมันก็จะเป็นแบบถ้วยแล้วพร้อมขายแล้ว
สำเร็จรูป
ต้องซื้อกลับบ้านแล้วแหละ
นี่ไงแล้วเขาก็เอามาใส่ตู้ขาย
นี่ไง 100 เยนตู้100 เยนเนี่ยแล้วก็มันก็มาขายตามตู้แบบเนี้ยใช่ป่ะนิชินครับ
อ้าวเขาหยอดเลย
อันนี้น่าจะเป็นตู้โชว์ไหม
ตู้โชว์น่าจะเป็นรุ่นแรกๆ
ใช่น่าจะตอนนี้นะครับน้องออมก็มาถึงบริเวณที่เขาเตรียมทำอะไรนะ
อ่ะ ราเมง
ไม่ใช่ราเมงมาม่า <laughs> noodle ครับ
ครับ noodle
noodle ก็คือบะหมี่ถ้วยนั่นแหละโอ้โหเนี่ยดูเขานั่งทำกันเลยออม ออมพร้อมทำยัง หันมามองหน่อยเร็ว ว้าว มาทำกัน Best before date one month ก็คือ อ๋อ อันนี้จริงๆเอามากินได้นะ แต่เราไม่ควรกินเราก็เก็บไว้ดีกว่าเนาะ เก็บไว้เป็นของเรา ใช่ มีอายุ1เดือนเอง ไป เดี๋ยวให้แม่ทำไอ้นี่ให้ด้วยนะ นี่ไง do not remove lid write today date เขียนเขาบอกว่าคำเตือนนะ เขาบอกว่าให้เขียนวันที่เอาไว้ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีอายุแค่1เดือน เข้าใจป่ะ แล้วก็ รอ between เลยล่ะ ให้เขียนหรือวาดแค่ระหว่างเส้นแดงเห็นไหมเขามีลูกศรชี้อยู่เห็นไหมให้เขียนได้แค่นั้นนี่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 ให้เขียนได้แค่บริเวณนี้ ห้ามเกินตรงนู้น โอเคป่ะ use only pen ให้ใช้ปากกาบนโต๊ะเท่านั้น
อ่ะ
1,000 เยน
1,000 เยนลงมาแล้ว
ไปดิมีหลายตู้เลยข้างหน้าไปอีกดิ
4,000 เยน เหลือ โอ้เหลือ4,000 เยนแล้วอ่ะ
<laughs> จะขอบ ไปหยอดถ้วยมาเพื่อเตรียมทำใช่ไหม ไหนเดี๋ยวนี้ไว้ถ้วยเปล่า
เอ้า
เดี๋ยวเราไปใส่ของตรงนู้นกันปะ
โอเคไปสามคน
ไปกัน ไปเลย
มาเอาล้างมือก่อน
เขาให้ล้างมือเหรอ ใช่ปะ
ให้เขาให้ล้างมือก่อนนี่ไง wash your hand
โอเค
เราเอาล้างแล้วนะ เอาแม่
ไป
ไปเลยแป๊บนึง
น้องออมอยากจะวาดรูปอะไรครับ
แป๊บนึงนะขอดูวันที่ก่อน
วันนี้วันที่8
8 เมษายนเนาะ
เมษายน
อุ้ยแป๊บนึง เก็บเงิน
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าเลือกน้ำซุปได้หนึ่งอย่าง เลือกวัตถุดิบได้สี่อย่าง
ให้เลือกน้ำซุปก็คือให้เขียนถ้วยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกกันตรงโน้นเนาะ
ใช่ นี่ไง แม่แปลแล้วว่ามันคืออะไรบ้าง
มาครับ
โอเค
มา
มาเริ่มทำ
ออมอยากจะเขียนรูปอะไรครับวันนี้
เขียนรูปอะไรดีอะมาดูกัน
เอาสวยๆนะ
อ๋อ ก็
อ๋อออมจะเอา
A few moments later.
คืบหน้าของออมเป็นยังไงบ้าง
สีลุงเลย
โอ้โหลุงจัดมาม่าลุง
<laughs> มาม่าลุง
มาม่าลุงมาม่าลุง
ตั้งใจให้เป็นมาม่าลุง
เขาไม่รู้ว่าไส้ที่เขาให้ใส่ในถ้วยเนี่ยจะให้ใส่อะไรบ้างนะพ่อจะใส่กุ้งก่อนเลย
นี่ไง
เลือกได้ไหมเออเลือกได้เลือกได้
เลือกได้สี่อย่างเนี่ยอันนี้เลือกได้สี่
ใช่เลือก
สี่อย่าง
อย่าง
ได้
พ่อใส่กุ้งใส่ไข่ใส่ผัก
ออมใส่กุ้งใส่
ใส่ปูอัดด้วย
ออมใส่นี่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 
แต่เราไม่ได้กินไม่ใช่เหรอก็เสียดายดีเนาะ เอ้
เออ
ย
เฮ้ยเอาจะกินนะ
ไม่กล้ากินอ่ะไม่กล้ากินของตัวเองอ่ะ
เอาจะกินนะ
เอาจะกินเหรอไว้แกะกินก็ได้เนาะ
ใช่เดี๋ยวจะไปกินที่โรงแรม
นี่ดูของแม่นี่ของแม่ทำเป็นไงบ้าง
แม่สวยไหม
อ๋อไม่เอา ออมจะกินเลยเหรอออมไม่เอากลับกรุงเทพเหรอ
ไม่ใช่ไปกินที่โรงแรมไง
ซื้อไปกินดิอันเนี้ยเอากลับบ้านเอาไปกลับกรุงเทพดีกว่าเป็นของที่ระลึก
แล้ว ไม่เอา นี่มันคือเป็นลายแบบนี้จะเก็บไว้ ที่ถ้วยเฉย
ไม่มันเก็บใส่นี่ได้ไงในถุงใส่ห้อยสะพายได้เลย <laughs> จะกินซะแล้ว ไปเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่กันดีกว่าเนาะจะได้ถ่ายต่อ ตอนนี้น้องออมระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นี่
กำลังจะเอาถ้วยมาใส่อะไร
มาม่า
ใส่มาม่า
หิวแล้วอ่ะ
นี่ดูดิ โอ้โหยังเจ๋งเลยอ่ะนี่เยอะเลยนะแล้วเดี๋ยวเขามีให้เราหมุนถ้วยด้วยนะแบบนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้วยของออมพอทำเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบไหนเป็นยังไงไปชมกัน
นี่
はい、ではこちらカップどうぞ。
เลยครับ อ้าว
พ่อบอกปิดฝาเอ้ยพ่อบอกเปิดฝา
はい、お持ち帰り用のエアパッケージです。カップの中をきれいにします。はい、では黒いハンドル矢印の方向に6回お回しください。どうぞ。
อ้าวถ้วยพ่อ หมุนเลยหมุนเลย
綺麗にカップをかぶせて
เอาหมุนเอง
นี่ของแม่
反転させて入れています。
เอ้ยนี่ของพ่อดีกว่า
はい、綺麗に麺が入りました。どうぞ。はい、これが逆転の発想です。はい、最後どうぞ。
อ่ะ อ่ะ
นี่ของแม่นี่
はい、ではお次開いたらご案内しますので、後ろでお待ち。
เอบิ ทามาโกะ
持ち帰り用のパッケージお先渡しします。
เนี่ย
ชีสこれ豚肉。はい、ありがとうございます。はい、はい。
ありがとうございます。はい、
ซีฟู้ด
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
ชิม
เอบี
はい、じゃあ白いハンドルを矢印の方向に6回回してください。
อะไร โอเค เนื้อจะเข้ากันไหมเนี่ย
はい、綺麗に麺が入りました。どうぞ。じゃあ逆転の発想です。はい、どうぞお回しください。
เออ เอาอะไรอีกอันหนึ่ง
นี่นะครับตอนนี้ อ๋อถ้วยของออมนี่เสร็จแล้วเฮ้ยอันนี้ของแม่ใส่
อันนี้ของแม่
ฝาแล้วเป็นจุฝาแล้วเรียบร้อยนี่ของใคร
ของพ่อ
ของพ่อก็มาแล้วว้าวเจ๋งอ่ะ เฮ้ยของออมมาสุดท้ายเลย น่ากินเนาะ เห็นแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ
ถ้างั้นเส้นก็ต้องเป็นสีลุ้งสิ
นี่ไงแม่มาใส่ซีลแล้วออมมาใส่ซีลแล้ว มาใส่ซีลแล้วออมเฮ้ยของออมได้คนแรกเลยเหรอ เฮ้ยนี่แล้วก็ไปใส่เครื่องซีล แล้วก็ไปใส่เครื่องไอ้นี่ ดูดอากาศออกมันจะได้ซีลแบบสวย ไปหยิบเลยออม นี่ กำลังอยู่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมายังมายังดูสิ Cup Noodle ของออมมาแล้วอุ้ยสวยอ่ะ อ้าวอ้าว
<laughs>
โอ้ร้อนๆเลยอ่ะอุ้ยสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันหล่นลงมาเองเปล่า
ไหนมาแล้วมาแล้วของใครของใครโอ้ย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 นี่
นี่ของใครของพ่อ
ของพ่อวิสวยอ่ะ ของแม่ก็มาแล้วไปเดี๋ยวเราไปซีลต่ออันสุดท้าย
เอาแล้วเชือกอ่ะ
อันสุดท้ายคือการ packing เชือกอยู่ฝั่งสุดท้ายเลยอันโน้น อันนี้แค่อาน่าใส่ลมก่อน
ไททันดิวแมนของ
เนี่ยเหรอทำไงอ่ะ
ไททันดิวแมน
ดูเขาทำเนี่ย
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงใส่ไปก่อนใส่มาม่าลงไปก่อนแล้วก็
อ่ะ
ใส่ไปถ้วยหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยๆนั่น เอาลมใส่
นี่แล้วก็ดึงอันนี้ออกอย่าเพิ่งดิอ่ะออมทำเองก็ได้อ่ะ
ไม่เอา
ออมทำของออมเลย
เฮ้ยกำลังร้อนๆเลยอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ดึงอ่ะแล้วดึงไงอ่ะ
ไม่แต่มันติด
ดึงเลย
ดึงไงอ่ะ
ใช่เหรอ และแล้วตอนนี้นะครับมาม่าของออมก็เสร็จแล้วไหนโชว์ผลงานหน่อยแล้วนี่
ความไปหน่อย
ซีลอย่างดีเลยนะไม่เป็นไรนะฮะสวยนะแต่สวยอยู่นะนี่ จะไปแกะกินไหมเนี่ย ถ้าสมมติเขาขอให้ไปตั้งตัวอย่างให้ไหม
ไม่ให้
<laughs> ไหนดูของแม่สิ นี่นะฮะซีลแบบดีเลยนะแล้วก็เหมือนเป็นของชำร่วยกลับบ้านเลยนะนี่เห็นไหมครับ Noodle Museum นะว่าเรามาทำที่นี่กันนะครับสถานที่นี้เป็นยังไงบ้างออมชอบตรงไหน
สนุกมาก
ออมชอบตรงไหนมากสุดที่สนุก
ชอบตรงนี้แหละ
ที่เราได้นั่งทำเนาะ
ใช่แต่
ถือว่าได้เป็นของที่ระลึกกลับบ้านด้วยเนาะ ใช่ไหมแล้วแม่ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบตรง เติมอาหารแต่ตอนนี้แม่สงสัยว่าแล้วเราจะกินเราจะเอาออกไงอ่ะ
ก็เจาะออก <laughs> ก็เจาะออกไง
จริงเหรอ จะออกมันจะดังไหมอ่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นสมมุติใครอยากจะมาทำกิจกรรมแบบนี้กับครอบครัวนะสามารถมาได้ที่ Cup Noodle Museum ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นะวันนี้ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปเที่ยวก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีคลิปหน้าถัดไปเราจะมารีวิวอะไรอื่นๆต่อให้ดูให้ชมกันต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเย้